สวัสดีครับผมสวัสดีนะทุกท่านวันนี้อยู่กับผมมาร์คจักแกล่วอีกแล้วครับผม <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้พาพี่ๆน้องๆมาตกปลานะครับผมวันนี้ก็ช่วงนี้ก็ตกปลาไม่ค่อยได้เลยครับนานๆจะได้นะครับแล้วก็ไม่มีคลิปที่จะให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วไปตกก็ไม่ได้นะครับเอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับที่ผมไปตกแล้วมันแห้วมันไม่ได้ตัวมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับเผื่อน้าๆจะได้นำไปปรับใช้นะครับผมเนาะปรับปรุงว่าอ๋อจะได้ไม่ทำตามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้าๆที่ตกปลาไม่ค่อยได้ตัวนะครับช่วงนี้ปลาค่อนข้างกินยากหน่อยนะครับผมเนาะว่าน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับอากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะครับบางทีออกไปอากาศดีๆอยู่ๆฝนก็ตกวันนั้นนะครับก็เลยแบบอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับผม สำหรับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ สาเหตุที่แบบทำให้ผมไม่ได้ตัวนะครับแห้วมาให้น้าๆฟังนะครับผมเนาะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมไปตกอยู่ที่เขื่อนลำแชะนะครับผมตอนนั้นหมายก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยผมใช้คำว่าสวยเลยครับผมเราคิดว่ามันเป็นอ่างใหญ่แล้วปลาชะโดก็เยอะด้วยนะครับเขื่อนลำแชะนี่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับ เราก็ไปเลือกตกเอามุมหนึ่งของเขื่อนนะครับ ผมก็สังเกตหมายแล้วมันมีโค้งมีอะไรโอ้ ผมว่ามันสวยเลยแหละครับผม ก็เลยจัดการเลยครับวันนั้นได้เลือดมาเยอะด้วยนะครับผมนู่นนี่นั่นแล้วที่สำคัญคือผมมีอ่อยด้วยก็คืออ่อยเป็น ขี้ปลาดุกหัวปลาดุกนะครับพอดีขอแม่ค้ามาได้ก็เลย จัดเลยครับผม อ่อยลงไปนะครับแล้วก็ตกนะครับนั่งตกอยู่พักหนึ่งนะครับปลาก็เงียบนะครับไม่กินเบ็ดเลยนะครับผมก็แปลกใจเฮ้ยทำไมวะเราก็คิดว่ามันสวยนะทำไมมันถึงไม่กินเบ็ดนะครับ ก็เลยมานั่งคิดดูนะครับอ๋อ เลือดที่เราสาดลงไปนะผมคิดว่านะเลือดที่เราสาดไปนะครับผม มันถูกคลื่นถูกลมพัดเข้าฝั่งนะครับมันไม่ได้พัดออกไปข้างนอกนะครับมัน ปลาหรือปลาชะโดมันเลยไม่ได้กลิ่นคาวเลือดเรามันเลยไม่ได้เข้ามานะครับมันซัดเข้าฝั่งนะครับเข้ามาหาเรานะครับผมก็คิดว่า น่าจะใช่นะแล้วก็สำหรับ ครั้งนั้นนะครับที่ผมไปมีเหตุการณ์หนึ่งด้วยนะครับ ผมก็คิดว่าโอ้วันนั้นคงจะแห้วแล้วล่ะ เตรียมจะย้ายหมายหรือว่าอะไรแล้วครับ ผมก็จะทำการเก็บอุปกรณ์ ระหว่างที่ผมกำลังเก็บอุปกรณ์นะครับผมเนาะ ปลามันกินเบ็ดครับผม <laughs> แล้วมันกินคันเล็กของผมนะ พอมันกินผมก็ไม่ทันได้สังเกตผมมัวแต่เก็บของนะหันไปอีกทีก็เห็นสายมันตึงแล้วครับผมก็รีบวิ่งไปคว้าคันเบ็ดเลยครับผมแล้วผมก็วัดเลย พอแต่ผมวัดปุ๊บมันก็อยู่นะครับ อยู่สักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยู่ๆสายก็หลุดไปเลยครับ <laughs> พอดีสายมันหมดรอกไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคันเล็กนะ อันนี้คือความประมาทของผมนะครับ ปกติผมตกผมไม่เคยแบบเอ็นหมดก้อหมดรอกเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มัดดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็มัดแค่พออยู่ๆพอมันหมุนได้นะครับ ครั้งนี้มันหมดเลยนะครับแล้วมันลูดออกไปเลยครับ ไปทั้งเอ็นทั้งเบ็ดทั้งอะไรไปเลยครับ เหลือแต่คันเปล่าๆกับรอกอยู่กับผมนะครับ ผมก็เลยยืนได้แต่ยืนงง เอาไงต่อดีวะ <laughs> สุดท้ายก็เลยหมายนั้นก็แห้วไปนะครับผมเนาะ น้าๆก็มัดให้ดีๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างผมนะครับผมเนาะ แล้วก็ผมก็ออกมาตกอีกเรื่อยๆครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้เหยื่อไส้ปลาทูมาใหม่เลยนะครับ ผมก็ได้ทำการเอามาลองตกแถวแถวบ้านนะครับ ตอนนั้นผมทดลองตกกลางคืนเลยครับผมเห็นน้าๆหลายท่านก็มีตกกลางคืน ผมก็คิดว่าเฮ้ย ผมเห็นเขาแขวนเบ็ดกลางคืน ทำไมเราจะมาตกปลาช่อนเหยื่อสดกลางคืนไม่ได้วะ ผมก็เลยมาลองดูนะครับ ก็เอาไส้ปลาทูมาใหม่ๆเลยครับผมก็โยนทั้งอ่อยทั้งอะไรเต็มรูปแบบเลยครับ นั่งตกตกตกอยู่ ผมมาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ ประมาณ6 โมงเย็น แล้วก็สักประมาณสักทุ่มกว่า2 ทุ่มเนี่ยนะครับ มันมีปลาลากไปครั้งหนึ่งผมก็ทำการวัดเลย แต่ไม่ติดนะครับ หลังจากนั้นผมก็คิดว่าโอ้ยมีลุ้นละสำหรับคืนนี้นะครับ แล้วคราวนี้แถวบ้านผมนะผมไม่บอกก่อนนะครับ เป็นป่ายางเป็นต้นยางเยอะมากนะครับ <laughs> คราวนี้ผมก็นั่งไปสักพัก หมามันช่างให้เห่าให้หอนรับกันโอ้โห ครับผมพี่น้อง สงสัยต้องไปก่อนละครับ เสียงเจ้าถิ่น เออกระเลิกเลยครับผม <laughs> เอาไม่เป็นไรครับ มาทดลองดูตอนนี้ก็3 ทุ่มพอดีครับผม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เราก็เลยแบบโอเค <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วครับผมกลับบ้านดีกว่านะครับ <laughs> ครั้งนั้นก็หมาเป็นอุปสรรคนะครับผมไม่รู้มันจะเห่าจะหอนรับกันอะไรนะน่าจะเป็นช่วงหมาติดสัตว์หรือเปล่านะครับ <laughs> โอเค แล้วก็หมายนั้นก็แห้วไปนะครับทริปนั้นนะครับผม แล้วผมก็มีไปอีกหมายหนึ่งเป็นหมายที่ผมได้ปลาชะโดตัวแรกนะครับ ตัวใหญ่นะครับ คราวนี้ผมก็ไปตกเขาลอกคลองใหม่ยังสวยเลยครับผมก็กล่าวว่าโอ้โหน้ำก็เยอะ เอาไปลงอ่อยไว้ก่อนด้วยนะครับ ผมไปอ่อยไว้ก่อนด้วยนะครับ พอไปลงอ่อยปุ๊บปุ๊บโอ้โห คือผมไปตกเลย หย่อนเบ็ดได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ ผมไปถึงประมาณ2 โมงนะ พอหย่อนเบ็ดได้สักชั่วโมงหนึ่งมันก็เงียบๆอยู่แหละครับผม อยู่ๆผมก็เห็นคลื่นน้ำมันขึ้นมาต้วมต้วมต้วมแตกมา กระเพื่อมมาถึงผมผมว่าเฮ้ยอะไรวะ ผมก็ไปดูครับ พอไปดู ควายทั้งฝูงเลยครับ ลงเล่นโอ้ที่ผมไปตกมันเป็นท่าแบบท่าควายลงเล่นน้ำลงอาบน้ำโอ้โหเราก็เลย โอเคครับต้องยอมย้ายนะครับผมย้ายหมายเลยครับผมตอนนั้นไปตก <laughs> ก็เลยแห้วไปนะครับสำหรับครั้งนั้นนะควายโอ้โหควายยังเยอะเลยครับผม มีอีกครั้งหนึ่งที่ผมไปนะครับอันนี้ไปหมายก็ค่อนข้างสวยเลยครับมีแบบป่าหญ้ามีแหนมีตะกอน แบบเยอะเลยแล้วตอนผมไปอ่ะผมเห็นน้าแกยกรอบขึ้นมานะได้ปลาช่อนตัวอย่างใหญ่เลยผมกะว่าวันนี้เสร็จผมแน่วันนี้ยังไงต้องเจอผมแน่ผมก็ใช้ทั้ง วันนั้นผมเอาเหยื่อไปทดลองด้วย4อันนะครับทั้งตับไก่ตับหมู หัวใจแล้วก็อกไก่แล้วก็ไส้ปลาทูอะไรผมเอาไปหมดเลยครับผมอ่อยพร้อมอะไรพร้อมเต็มรูปแบบเลยครับ วันนั้นผมก็นั่งตกอยู่ เงียบอีกแล้วครับผม ทั้งที่หมายโคตรสวยในความคิดเรานะครับหมายโคตรสวยเงียบอีกแล้วผมก็เลยแบบเอ้า ทำไมวะมันเกิดอะไรขึ้นวะผมก็เลย พิจารณาน้ำมันดำๆแล้วน้ำมันไม่ไหลนะครับผมก็เลยเอาน้ำ มาดมดูโอ้โหน้ำมันกลิ่นมันแรงครับ มันมีกลิ่นแบบกลิ่นผักเน่ากลิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยโอ้มันน่าจะเป็นที่น้ำเพราะว่า กลิ่นมันแรงจนกบคาวเลือดคาวเหยื่อของเราอย่างเงี้ยปลาก็เลยไม่มาหรือเปล่าผมก็เลยแบบคิดไปอย่างนั้นนะครับผมคิดว่านะแล้วข้างล่างคงจะเป็นแต่ตะกอนลึกเลยครับผมเพราะว่าเวลาผมหมุนมามันจะติด พวกเศษตะกอนเศษรากของแบบแหนของผักตบอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ ครั้งนั้นผมก็แห้วอีกเหมือนตามเคยครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็มาเล่าประสบการณ์การแห้วของผมให้น้าๆฟังนะครับบางท่านถามว่าแล้วจะมาเล่าทำไมไม่ได้ปลานะครับผมมาเล่าให้กำลังใจสำหรับน้าๆที่กำลังตกอยู่เป็นมือใหม่นะครับเพราะว่าการตกปลานะครับผม มันไม่แน่ไม่นอนนะครับผมจะบอกให้นะครับผมต่อให้เราคิดว่าทุกอย่างมันสวยงามมันเตรียมพร้อมมันสวยหรูขนาดไหนนะครับมันมีโอกาสแห้วได้ตลอดนะครับผมจะบอกให้นะครับการตกปลาน้าๆที่ยังตกไม่ได้ตัวออกไปแล้วหมดกำลังใจไม่เห็นได้ตัวอย่าเพิ่งท้อแท้ครับผมพยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราชอบมันจริงๆเราจะทำมันได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะอย่าเพิ่งไปแบบหมดกำลังใจอย่าเพิ่งไปอะไรนะครับ ผมจะบอกให้ขนาดเราไปซื้อปลากินนะครับที่ว่าแน่ๆเลยไปบางทีร้านขายปลายังปิดนะครับหรือว่าปลายังหมดนะครับมันยังไม่แน่ไม่นอนเลยใช่ไหมครับผมดังนั้นนะต้องสู้ๆนะครับผมเหมือนผมเนี่ยผมก็สู้ๆผมก็เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังว่าที่ผมลง YouTube นู่นนี่นั่นมันก็มีครั้งที่เราตกไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราออกไปแล้วเราจะได้ทุกครั้งมันไม่มีจริงหรอกครับผมจะบอกให้มันต้องมีแห้วนะครับทุกคนเลยผมกล้าพูดเลยครับผม เอาเป็นประกันก็ได้นะครับถ้าออกไปตกนี่น้าๆที่เป็นนักตกปลานี่เขาจะรู้เลยครับผมเขาจะเตรียมใจไว้แล้วแหละครับผมว่าออกไปแล้วมีโอกาสแห้ว แต่ว่าความสนุกของมันคือการที่เราได้ลุ้นนี่แหละครับผมว่าวันนี้มันจะมีตัวมากัดเราไหมนะถ้าเราออกไปแล้วมันได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วแป๊บเดียวก็เลิกแล้วครับผมเพราะว่ามันไม่ตื่นเต้นแล้วครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้าๆด้วยแล้วกันนะครับที่กำลังตกยังไม่ได้ตัวนะครับผมก็เอาประสบการณ์เอากำลังใจมามอบให้น้าๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับยังไงก็ขอบพระคุณน้าๆที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมกับช่องมาร์คจักแกล่วนะครับเป็นช่อง หัดตกปลานะครับเด็กกระโปกหัดตกปลานะครับก็ยังไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็ชอบตกปลาช่อนหน้าดินนะครับชอบตกปลาชะโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหยื่อปลอมผมก็ตีนะครับเนี่ยผมก็มีคันเหยื่อปลอมอยู่นะครับก็มีหลายๆคลิปที่ผมลงคลิปเหยื่อปลอมไปยังไงก็ฝากน้าๆเข้าไปรับชมให้ด้วยนะครับผมเนาะยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณน้าๆด้วยแล้วกันนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับผมเนาะคลิปช่องเล็กๆช่องเด็กบ้านนอกคนนี้นะครับผมมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้าน้าก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการ ออกมาทำคลิปอย่างนี้นะครับผมเนาะยังไงก็ขอบพระคุณครับ